โอ้ย ยังบ่ทันอิ่มซะบ่ กลับมาใหม่บ่ แก๊ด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  โอ้ย แซ่บเด้เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ อยากกินนำข้อยบ่ บ่ ข้อยบ่กินดอกเด้อ แซ่บคือหยังนี่เด้ เจ้าบ่กินนำข้อยบ่ แซ่บแซ่บเด้ ข้างในมันเป็นมันๆ ตั๊ว บ่ บ่กินนำดอก บ่แซ่บ ข้อยย้านแข้วหัก กินโลด เอ้ย คักคักคัก พุ้นน่ะ นอนพักเอาแฮงแล้วมาแทะใหม่เนาะ โอ้ คักอีหลี คักอีหลี ของโปรดคักอีหลี มาทุกรอบ มาคู่มื้อ ได้ยินเสียงอันไปฮอดประตูบ้านพุ้นน่ะ